สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูเสร็จแล้วมาคุยกับ Gozyuger ในตอนที่ 14 นะครับ ก็เป็นตอนต่อจากของตอนที่ 13 นะครับ ก็คือคุณโชโกะเนี่ยณเวลานี้ก็ได้คลุ้มคลั่งเนาะกลายเป็น Universe Sentai ที่โหแบบว่าจากคาเรนเจอร์ที่ปกติจะออกแนว เป็นมิตรนะครับ กลายเป็นเรียกได้ว่านักเลงไปแล้วครับโอ้โหแต่ว่าเขาจะมีความที่เขาเรียกอะไรอะยังมีความรักความปลอดภัยอยู่เนาะแต่ว่าเลือกที่จะไม่ใช้ไม้อ่อนละใช้ไม้แข็งแทน
ใช้กระบองเลยอะ
เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นไงใช่แล้วเดี๋ยวตอนนี้เป็นไงจะมาพูดคุยกันนะครับก็
เออ
เปิดมาก็ยังเรียกว่าทุกคนเนี่ยก็รวมตัวกันอยู่ที่ร้านเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่เราเห็นไปเมื่อครู่นี้บวกกับข่าวเนี่ยได้ออกมานะครับแบบโอ้โชว์กลางรายการแล้วในขณะนี้มีบุคคลคลั่งนะครับถือไม้เบสบอลกำลังไล่ทำร้ายผู้คนอยู่กลางถนนแบบโอ้โหเป็นเรื่องที่ใหญ่โตโอฬารขึ้นมาทันทีทันใดแหมไม่ธรรมดาจริงแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งความเซอร์ไพรส์ของผมก็คือเทคซอสนะครับได้ทำการเข้าสิง
ใช่ใช่
เข้าสิงแล้วก็แบบ เขาได้บอกว่าณขณะนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับโชโกะเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนาะเขาพูดเองเลยว่ามันไม่เคยเกิดก่อนแต่ว่าลักษณะเนี่ยมันก็คือแหวน Universe Sentai ของไอตัวคาเรนเจอร์เนี่ยมันเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ อูสังเกตไหมว่าตอนเปิดเรื่องอ่ะมันจะมีจังหวะช่วงนึงที่แบบมันมีตัวหนังสือใช่ไหมมันจะมีตัวหนังสือเปลี่ยนตอนที่มันแนะนำอ่ะมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่เหมือนตัวเด็กอ่ะที่เขาเขียนหนังสืออยู่อ่ะแล้วตัวหนังสือมันออกมันไม่แน่ใจว่าตัวหนังสือมันสลับหรือว่ามันส่องแสงออกมาผมว่ามันอาจจะมี
อืม
message อะไรแฝงก็ได้นะณตอนนั้นน่ะแต่ไม่เชี่ยวชาญภาษาญี่ปุ่นว่าเขาแฝงไม่ถ้าแฟนคลับคนไหนรู้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะว่าตอนที่มันตัวหนังสือเป็นแสงอ่ะตอนนั้นอ่ะตอนเริ่มเรื่องอ่ะมันหมายถึงอะไรกันแน่
อืม อืม อืม
นะครับ ทีนี้ก็ ตอนนี้ก็ยังมีความขยี้ เนาะมีความขยี้เรื่องของตัวริวกิถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้เฉลยว่าเขาทะเลาะอะไรกับพ่อหรือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าริวกิเขาก็ได้พูดออกมาเปรยๆนะว่า เขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความสุขมากนะเขารู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ย เป็นหุ่นเชิดเลย แล้วด้วยเมสเสจตรงนี้นะครับผมว่าที่เขาอยากจะสื่อเนี่ยเขาอาจจะเป็น
อืม
เขาเรียกอะไรเนื่องจากเป็นตระกูลเสนาแพทย์อะเนาะผมนึกถึง เขาเรียกอะไรผู้ใหญ่สมัยก่อนแล้วกันผมใช้คำนี้ผู้ใหญ่สมัยคาดหวังกับเด็กอย่างเราๆเนาะแบบเอ้ยเป็นข้าราชการสิหรือแบบเป็นหมอสิอะไรแบบเนี้ยคือมันจะอารมณ์ ทำให้แบบว่าเหมือนคาดหวังกับเด็กอะคาดหวังกับเด็กแล้วมันมากจนเกินไปอะเขาเลยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอะเป็นหุ่นเชิดที่พ่อกับแม่เนี่ยจะยัดอะไรใส่ตัวเองก็ได้โดยที่พวกเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ว่า เขาไม่ได้คิดเลยว่าความกดดันทั้งหมดอะตัวริวกิเนี่ย เขาจะรับไหวหรือเปล่าเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบนะบวกกับเขาบังเอิญไปเจอหนังสือของเทกาซอสนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันมีได้ยังไงนะ
เออเออ อืม
แล้วก็มี message หนึ่งที่มันหลุดมาเนาะก็คือที่เขาบอกว่าในหนังสือเนาะมันบอกประมาณว่าโลกนี้เนี่ยมันคือโลกที่ถูกแต่งเสริมขึ้นมา เอออันนี้น่าสนใจน่าสนใจ
อืม ใช่ใช่ใช่
แอดดูมีความเห็นว่าไงบ้างครับ
อืมจะไม่ได้ว่าตอนไหนมันก็มีความรู้สึกว่ามันจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ป่ะแบบตอนก่อนๆอ่ะสักตอนหนึ่งอ่ะแบบพูดแบบไม่ได้พูดเยอะนะพูดแบบคร่าวๆอ่ะ
อืม
อืม
ใช่
มันก็อาจจะเป็นแบบปมหลักในอนาคตก็ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอืม
อืม แล้วทำให้หลังจากนั้นเนี่ยก็คือริวกิเนี่ยเขาก็เรียกว่าศรัทธาอย่างแรงกล้าต่อเทกาซอสนะครับโอ้โหแบบว่าเขาบอกว่าเทกาซอสคือแสงสว่างที่ทำให้ผม
อืม
รับรู้ว่าไอ้โลกใบนี้มัน จอมปลอมอะไรประมาณนี้แบบผมไม่อยากเป็นหุ่นเชิดแล้วเขาก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาจากบ้านเนาะทำให้โชโกะเนี่ยเขาเลยออกมาตามเนื่องจากว่าวัยเด็กสองคนเนี่ยเขามีเขาเรียกอะไรมิตรภาพที่ดีต่อกันเพราะว่าโชโกะในสมัยนั้นเนี่ยก็เป็นแบบเป็น maid เนาะตั้งแต่เด็กเลยของตระกูลเนี่ยแต่ว่า
อืมใช่ใช่ใช่
เขาจะอารมณ์เหมือนกับเธอทำอะไรผิดพลาดแล้วก็จะโดนแบบว่าเหมือนจับผิดแล้วก็โดนว่ากล่าวโดยที่มันรุนแรงอะเนาะเธอรู้สึกว่า โลกในครอบครัวของเธออะรู้สึกว่ามันจะแบบ
ไม่ปลอดภัย
เขาเรียกอะไรมัน toxic อะมัน toxic แล้วก็ไม่ปลอดภัยสำหรับเธอเลยพอมีริวกิอยู่อะเธอรู้สึกว่าอันนี้คือเหมือน safe zone ของเธออะเหมือนแบบเพื่อนที่แบบว่าเธอรู้สึกอยู่ด้วยแล้วก็ปลอดภัยอะเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เหมือนแฝงเรื่องครอบครัวเนาะครอบครัว ตั้งแต่เรื่องของการกลายเป็นหุ่นเชิดของพ่อแม่ที่รับความคาดหวังมากเกินไปหรือประเด็นเรื่องโลกนี้มันอันตรายโลกนี้มันมีความ toxic แม้แต่ในครอบครัวเนี่ยซึ่งจริงๆสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันที่สำคัญเนาะถ้าเกิดว่าครอบครัวมัน toxic เนี่ยเท่ากับว่าเด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรไม่มี safe zone ของตัวเองอ่ะ มันก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะครับก็เป็น message แฝงที่ผมว่าน่าสนใจดีทีนี้มาสู่ช่วงของ การ ต่อสู้นะตัดสินใจที่จะต่อสู้แล้วผมชอบมากเลยไอตอนนั้นน่ะไอ้นะที่ทุกคนแบบเฮ้ยนายจะสู้กับโชโกะงั้นเหรอเดี๋ยวเราเป็นเพื่อนเลยแบบริวกินี่คือเขาบอกแล้วว่าเอ้ยครั้งนี้เขาจะต่อสู้แต่ว่าเขาจะไม่สู้คนเดียวนี่เขาไว้ใจและเชื่อมั่นในบรรดาเพื่อนๆเนี่ยแบบมากันครบเลยแต่พอจะสู้กันปุ๊บ <laughs> เรียกได้ว่าสับตีนแตกอ่ะไม้กระบองฟาดมาแล้วแบบวิ่งอ่ะวิ่งกันสุดฤทธิ์อ่ะแบบใครจะไปอยู่อ่ะแล้วก็มีเปลือกกล้วยนะ
ใช่ เออมี
มีเปลือกกล้วยแล้วแบบ อะไรนะ ที่โชโกะบอกว่าเอ้ยมีเปลือกกล้วยคุณหนูระวังล้มนะคะแต่ไม่รู้ใครพูดนะที่บอกว่านะแบบโอ๊ยขอลื่นเปลือกกล้วยยังดีกว่าโดนไม้ฟาดอ่ะนี่ก็เป็นอะไรที่
เออ ใช่ใช่
ฮาดีฮาดี
เออแล้วก็มีแบบ
เอ้ยหรือ
การไปแย่งจักรยานใครสักคนที่เขาผ่านมาด้วย
จักรยานเนี่ยเขาขี่มาเฉยๆเนาะแล้วแบบเฮ้ยขี่จักรยานแบบนี้มันอันตรายอาจจะชนคุณหนูได้มันก็เลยทำการเตะจักรยานมาขี่ขวางถนนเอาเองเลยเป็นอะไรที่แบบโหดร้ายโหดร้าย
เออ ใช่ใช่
แล้วทีนี้มาแล้วมาพูดถึงฝั่งโนวันก็บ้างดีกว่าเนาะ ฝั่งไบรเดนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ตัวคู่องค์ของเราเนี่ยแม้จะบทจางไปหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังทำคะแนนได้แกไปจีบตัวเค้กนะครับตัวเค้กผู้หญิงแบบต่อหน้าต่อตาโอ้โหมัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ต่อตาโหดร้ายมาก
คือตอนเนี้ยแกสร้างศัตรูเพิ่มมาคนหนึ่งอ่ะ <laughs> เออ
แล้วก็นะผมชอบเป็นการที่ไอตัวผู้ชายบอกแบบอุ้ยฮันนี่ฮันนี่อย่าไปเชื่อมันไอ้งูเห้งแบบเนี้ยดูไงมันก็เป็นแบบพวกมือถือสากปลาถือศีล
เจ้า เออใช่ใช่
ไว้ใจไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้อันนี้พูดตรงๆว่ามันไม่ได้อคตินะมันพูดความจริงล้วนๆเลยนะ
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วจำได้ว่าตอนที่มันไปสู้กับไอ้พวกจำไม่ได้สีไหนอะนะไอตัวผู้ชายเหมือนมันก็แช่งให้ตุยทั้งคู่เลยมั้งทั้ง
อ๋อใช่ๆแบบว่าแบบ
ตัวโกจูเจอร์เออ
ใช่ๆบอกโอ้ยสู้กันเลยสู้กันเลยจะให้ดีก็ไปทั้งคู่เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเลย
ใช้ได้นี่ว่า
เออ
แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่าเพราะว่าไอ้คู่องค์มันก็นะมันก็เล่นแรงอ่ะแบบโอ้แบบโอ้ prince oh my princess อะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าแค้นมาก
ใช่ใช่ใช่
ผู้หญิงก็ดูจะเล่นด้วยบอกเลยผู้ชายนี่ไม่ไหวนะแค้นมากแล้วก็เว้ยความจริงก็มาเฉลยเนาะตอนที่ ตัวคู่องค์เนี่ยมาทำการอัญเชิญเนาะคือไลฟ์แมนกับเฮอริเคนเจอร์มาแล้วมันก็เขาเรียกว่าใช้ทั้งสองคนนี้นะครับเป็นโล่กำบัง
อืม
บอกเลยว่าทำให้ตัวผู้หญิงเนี่ยรู้เลยว่าอุ้ยแบบเป็นคนที่โหดร้ายมากแม้แต่พวกเดียวกันเองก็จะแบบยังไม่ละเว้นเลยตู้ชายก็ได้ทีนะครับแบบว่าเห็นไหมฮันนี่ฉันบอกเธอแล้วมันไม่ใช่คนดีหรอก
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหถือว่าฮาใช้ได้ฮาใช้ได้แล้วก็ message อีกอย่างหนึ่งของตอนนี้คือเป็นตอนที่ริวกิเขาได้พูดถึงเจตจำนงที่แท้จริงของตัวเองนะครับว่าเขาคือ number one ในเรื่องของอะไร เขาคือ number one ในเรื่องของหัวใจอันเชื่อมั่นวงเล็บต่อเทกซอสนะครับ
อืม
คือเอาจริงๆนะในตอนนี้มันมีประโยค message แบบเนี้ยที่พูดถึงความเชื่อมั่นอะไรพวกเนี้ยผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะแต่ว่าติดอยู่นิดเดียวคือทุกครั้งที่เหมือนที่ผมอ่านซับแล้วเหมือนจะซึ้งอ่ะแล้วพอริวกิมันตกท้ายได้ว่าโอ้เพื่อท่านเทกซอสหรือแบบศรัทธาท่านเทกซอสผมแบบ
อืม
ตังหงิด <chuckles> ตังหงิดอยู่นิดนึงอารมณ์แบบเหมือนเราฟัง คำพูดปลุกใจของเพื่อนอ่ะเกือบจะฟินตามมันแล้วอ่ะเป็นอะไรที่แบบ
อืม
ก็ดูตลกดีแต่แบบมันเหมือนอารมณ์ค้างๆแบบแปลกๆเว้ยคือแบบไปไม่สุดอะนะ
อืม เออใช่ใช่
แต่ก็ทำให้ตัว เรียกว่าโชโกะเนาะก็กลับมาได้เอาจริงตัวโชโกะใน ร่างของไอตัวคาเรนเจอร์ก็ถือมีพลังเยอะนะเพราะว่าจำได้ว่าไอไทเรโน่เนี่ยมันมีพลังช้างสารเนาะแต่ว่าในตอนที่สู้กับโชโกะโชโกะเธอเหวี่ยงมันได้เลยนะเหวี่ยงไทเรโน่แปลว่าพลังมันแบบไม่ธรรมดาจริงๆนะ
อืมอืม ใช่
ทำให้เกิดสงสัยเลยว่า
ใช่
ในอนาคตถ้าเจอแหวนข้างคนอื่นเนี่ยคนอื่นจะเป็นยังไงบ้างวะมันจะเก่งกว่านี้ไหมเนี่ย
อืมไม่รู้เหมือนกันเออแต่พอพูดถึงไทเรโน่อะผมชอบฉากที่แปลงร่างแล้วมันมีตัด flashback อะของไทเรโน่อะ
เออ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 ผมชอบท่าแปลงร่างแกด้วยนะ
เออก็ดู เออมันดูแบบแปลงแบบนิ่งๆดีเออแล้วมันตัด flashback อะไรเงี้ยเออนี่ไงคู่จิ้นคู่จิ้น
ใช่ใช่ใช่ เอ้ยแต่เป็นเรียกว่าครูจิ้นก็ตัดจบแบบแปลกๆผมอยากให้เธอมีบทในอนาคตจังเลยนะตอนนี้ไอ้นั่นแบบดูแลแบบแยกทางกันเนาะแบบว่าดูแลตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้เพราะว่าตอนนี้เธอไม่จำเป็นต้องห่วงคุณหนูแล้ว
อืมใช่
อะไรประมาณนี้ก็อาจจะน่าเสียดาย
อืม
ส่วนหุ่นนี่ก็โอ้โห เรียกได้ว่า ใครจะไปคิดว่าไอ้ฝั่งนั้นมันขยายร่างแบบเพิ่มอีก 3-4 เท่าได้ทำให้โอ้เทคซอสนี่ตัวเล็กไปเลยแต่ด้วยความศรัทธาแรงกล้าที่มีต่อเทคซอสนะครับก็แบบเทคซอสนี่คือแบบต้ององค์ลงมาเลยเฮ้ยเรามาสู้ด้วยกันดีกว่า <laughs> เออเราสู้ด้วยกันเถอะแบบโอ้แบบสาวกนี่ปลื้มใจเลยโอ้ยท่านเทคซอสพูดกับเราด้วยอะไรบอกเลยว่าพลังมาเต็มนะครับแหมทีแรกผมนึกว่าได้ร่างใหม่หรือแบบเอาแขนม้าป่ามาใส่อะไรอย่างงี้เหมือนตอนของไอ้ตัว
เออ
ไลออนนะเนาะแขนม้าป่ามาใส่ตอนนี้ก็สีเหลืองนะครับล้วนๆในกระซอส yellow ล้วนๆเลย
อืม
แต่ว่าณตอนสุดท้ายนี่ก็เป็นอะไรที่เอาจริงผมว่าเทคซอสมันก็เริ่มแบบ เกรงใจแล้วอะเริ่มแบบตังหงิดตังหงิดกับความคลั่งของไอ้ตัวริวกิแล้วเหมือนกันเพราะว่ามันเล่นเอาของประดับแท่งบูชาซะแบบเป็นเหมือนฮวงซุยเลยอะ
อืมใช่มันเหมือนเป๊ะเลยอ่ะฮวงซุยอ่ะโหวางซะแบบ
เออ
โหยังอายเลยบ้างเออ
อืม มันคือฮวงซุยหรืออะไรสักอย่างที่แบบมันตามพวกศาลเจ้าหรือแบบ แท่งบูชาจีนอะอย่างนั้นเลยอะ
เออ
ผมไม่แน่ใจว่าของญี่ปุ่นก็มีอย่างนั้นไหมนะแต่แบบมันประดับซะเกินเบอร์อะแบบมันใส่เต็มที่อะมีทั้งยงมีทั้งยัน
อืม อืมใช่ใช่ใช่ จำได้ว่าไม่รู้ใครพูดอ่ะมันจะมีคนพูดว่าเทกาซอสนี่ยังแบบยังเกรงใจอ่ะ <laughs> เอออะไรประมาณนั้นอ่ะ
ใช่เพราะว่าแบบมันเกินอ่ะมันเกินเบอร์จริงๆแล้วมันก็แบบโอ้ศรัทธามากท่านเตก็ไม่รู้ว่าแบบอะไรนะมันจะคู่ควรกับท่านไหมท่านได้โปรดตัดกับข้าเถิดอะไรอย่างเงี้ยโอ้พอที่ซอสชมข้าหน่อยนี่มันคือเหลืองเลยทุกคนคือเอาจริงสีเหลืองอ่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านแบบว่าความคิดหรือสติปัญญาอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันหน้าทีมที่นะติดอยู่อย่างเดียวติดอยู่แค่นี้แหละคือความข้างในก็ซอสของมันอ่ะมันหลุดไปแค่ตรงนี้ตรงเดียว
อืม อืม อืม
นอกนั้นอ่ะคือมันดีหมดเลยนะเอาจริงๆถ้าดูดีๆอ่ะ
เออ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 แล้วก็เออจริงมันมีฉากตลกหนึ่งเว้ยตอนที่แบบเพื่อนในทีมรู้อะว่าไอตัวเออสีไอตัวไทแรนโนมันรวยอะจำได้ว่าไอตัวสีไอตัวยูนิคอร์นมันแบบเหมือนมอบนามบัตรให้เลยอะเออ
โอ้ใช่ๆโอ้ยลูกคุณหนูอย่างงั้นเหรอคะแล้วส่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งบอกเลยว่าก็นั่นแหละก็ตามสไตล์ของเธอเนาะก็แต่จริงๆแม่จริงๆทาราโน่นี่ ถ้าเกิดว่าแต่ตอนนี้ยังไม่เฉลยนะว่าไอ้ทางครอบครัวของเขาเนี่ยมันยังไงเพราะตอนนี้แค่เคลียร์ปมของเรื่อง maid เนาะ
อืมใช่ใช่
เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะต้องมีแบบว่าเคลียร์ใจยิ่งกว่านี้อีก
เฮ้ยหรือว่า
เป็นแบบจับ
เอาฮะเอาแบบสุดเลยนะตัวพ่อมาแปลงร่างเป็นยูนิเวอร์เซนไตสักตัว
เฮ้ยเออเป็นไปได้เอออาบะไหมเป็นอาบะเรสอะไรอย่างเงี้ย
อาบะเล็บไออาแบบมันมีแล้วไงมันมีคนได้แหวนไปแล้วเนี่ย
เออ เอาคุยแบบไปแล้วอู้เสียดายโหถ้าเล่นประเด็นนี้นะถ้าใครจำได้เนาะตัว อาบะเรสเนี่ยเขามีลูกติดเนาะหนูไมอ่ะเออแล้วอาบะเรบูเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องพ่อเหมือนกันด้วยเพราะงั้นแบบเป็นไดโนเสาร์เหมือนกันไงไดโนเหมือนกันมันควรจะต้องแบบเออมีอะไรอย่างงี้ชนกันถึงจะแบบ
อืม อืม
เขาเรียกว่าสมศักดิ์ศรีเหมือนตอนกาโอเรนเจอร์เนาะเออนี่ก็เป็นอะไรที่น่าลุ้นเหมือนกันว่าในอนาคตจะมีไหมอะนะ
อืม อืมแต่อย่างอาบะมันลูกติดก็ไม่เชิงอะมันเหมือนเป็นเหลนไอ้หลานอีกทีอะนะแต่เขาเลี้ยงเหมือนลูกเฉยๆอะอืมก็เรียกว่าลูกบุญธรรมแล้วกันลูกบุญธรรมแล้วกัน
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่ เรียกลูกบุญธรรมแล้วกันแต่ว่ามีปัญหากับพ่อนี่คืออาบาเรบู
อืม อืม
เออ
ใช่ใช่
แต่ว่าเออก็อยากจะเห็นนะว่ามันจะเล่นเล่นเล่นแบบไหนอ่า
อืม
ครับผมเพราะตอนนี้ก็ไม่ค่อยไม่มีอะไรมากครับก็มีประมาณเท่านี้เท่านี้ไอ้ดูมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อืม เน้นเน้นหา เน้นหามากกว่าแต่ที่น่าสนใจคงเป็นตัวอย่างตอนต่อไปเหรอมั้ง ที่เกี่ยวกับงานแต่งงานนะนะเห็นหน้าแบบเท่กาจูน
ใช
เหมือน กับเทกาซอสเอออะไรสักอย่างอะนะ
เขาเรียกว่าการแต่งงานนี้หากสำเร็จนี่โลกจะ
ไม่รู้
หืมอะไรขนาดนั้นวะ
เออ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับประเด็นครอบครัวยังมีอีกเยอะนะครับกับโกจูเจอร์ผมว่ามันน่าจะเน้นอันนี้แล้วแหละเพราะว่ามันแฝงมาเยอะเหลือเกิน
เออ ใช่ครอบครัวคนรักเงี้ยเหรอเออน่าจะอย่างนั้นแหละ
ครับ Family Family
อืม
ครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในตอน15เนาะเดี๋ยวไว้เจอกันในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับอาทิตย์นี้ผมแค่ดูไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ